สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำ Official ป๋อมแป๋มหัวฟูแท้ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
พี่น้อง
มามาค่ะมา
หลังเวทีโดยแท้ๆเลย เอานี่โอ้ย เครื่องปั้นน้ำแข็งนี่เห็นแต่สมัยน้อย
ใส่บ่มีจ้ะบ่มีไฟฟ้า
ๆเอ้า
จ้า
พี่น้อง
สวดเลยบ่ได้นั่นน่ะ
โอ้พี่พจน์จะเลี้ยงขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตามมายืมหน่อยพี่จะเลี้ยง
เอามาดีเถอะพี่
มาโลดมองจอดรถหลายอยู่
พี่น้องคะหมากไม่หมากไหล
ที่จอดรถบอสโจน้องอุ่น
หลายแห้ง
ที่จอดหลายก็มู่แท้
ใช่ล่ะ
จ้ะ
ป๊าด เอาเขาก็เห็น เพราะการใจจะมาจอดที่นี่ไม่ได้นะคะ จะบอกให้นะ เพราะการใจจะมาจอดตรงนี้ไม่ได้นะ นี่ไง วันนี้พ่อฮักเหรอคะ โอ้ได้ได้ได้ค่ะได้
พ่อฮักแต่ต้องดูรถด้วยนะ
ปื๊ด
นะเนาะ
กะจิกวางโพด
ถ้าจะมาจอดนะ ถ้าเป็นแม่ฮักหรือว่า ต้องดูรถด้วยนะ ถ้ารถไม่สะอาดจอดไม่ได้นะ
เอาเหรอ
ใช่จ้ะ
เอาตายแล้ว บรรยากาศกับพี่น้อง
ต้องรถสะอาดนะถึงจะจอดได้
มันลงทางไหนละพร
ลงตรงนั้นก็ได้นะข้างในหลังหลังหลัง
โอ้ยอยากนอนเลย วันนี้พาคูเปอร์ไปตัดขนกับซักผ้าพี่น้อง โอ้ย ไม่ไหว โอ้ย โอ้ย โอ้โห ว้าวว้าว
เห็นตัวจริงนะฮะ
เอามามาดิหัวฟูกับงามบ่ไอ้ หัวฟูกับเป็นตะเบิงเนาะ
อาบน้ำไหมครับนี่
อาบแล้วได้ดิ
อาบ
อุ้ย ผู้บ่าวไปหนังคือทำมาสิ พี่พบ โอ้ยสนใจน้องแน่เด้อ พี่พบ พยพบ เขาจะว่าหลาบ่อาบน้ำ เขาจะว่าหลาบ่อาบน้ำ
เขาเจ้าคือรู้
ไอ้ต้องเป็นพยานซอยหลาว่าอาบ
ถ้าเป็นพยานอยู่เนี่ยเขาเจ้าคือรู้
คนสะอาดสิได้อาบยังดู
เออ
สกปรกก็อาบบ้าง
แม่นอยู่ ก็สั่นล่ะ
คันแม่นอาบน้ำคือกินเขาเนาะคืออยู่ดี
หวี รุนแรงอ่ะ อีพ่อหูจักหลาจากหยังนี่
เช็คเบิ่งเจ้าของไปล่ะมันคุยบ่
เอา
มันคือสิรู้ว่าบ่อาบน้ำ
ปืดไอ้เบิ้งสภาพล่ะ เจ้ามา อะไร
โอ้ย
ไอ้มัดผมกันนะ
อาบน้ำจังไดมาบ่คือคนอาบน้ำ
นี่คนอาบน้ำ
อาบให้คือคนบ่อาบน้ำซื่อๆลูกอาบอยู่แต่ว่าอาบแล้วมันบ่คือคนอาบน้ำ
รุนแรง
กล้องคุณนะครับ
มันรุนแรงแค่ โอ้โห ทำไมพูดแบบนี้ล่ะฮะ
มันมีคนเป็นเหมือนป๋อมแป๋มอยู่คนหนึ่ง
ใคร
ไม่ อาบแล้วบ่เจี๊ยก
เอา อาบน้ำกับพีทปะนี่อาบน้ำเราดูเก้ากับพีทแม่ งงมาก
ไม่แน่แล้วเนาะ แต่สิงามแต่เทิงห่านสิ ลงห่านมากก็สิบ่ให้เพิ่นจำได้แน่ติ
เอา ไผ่คนเฮามันก็มีหลายลุกเนาะ <laughs> นะแม่คนเฮาสิงามอยู่ตลอดมันก็บ่ตื่นเต้นเนาะมันก็จะสิว่าอุ้ยมื้อนี้มันก็งามมื้อนี้ก็งามมื้อสิว่าแต่ก็ยังพอได้ลุ้นได้ว่ามื้อนี้ผู้ร้ายมื้อนี้งามมื้อนี้โอ๊ย
แต่ตื่นเต้นว่าเป็นหนังสยองขวัญหาลังมือ
ปาดอุ้ยผม อยากบอกจักน้องที่หนึ่งเนาะ
หยอกซื่อๆเว้าหยอกซื่อๆถึงสิเป็นความจริงอะจ้ะ เพราะมันการหยอกล้อกัน
พี่น้อง เบิ่งเอาโลด
เอาแทน
โอ๊ย
งูย้ำไหลขาเลย
เออ ระวังขี้เข็บ
อาบแล้วค่ะอาบแล้วน้ำอาบแล้ว
จ้า ระวังขี้เข็บด้วยจ้ามาแล้ว ขี้เข็บหลาย
เจ็บปกติกัดเป็นคนบาป
เอา
มันจะออกมาจากท้องไปหรือเปล่า
ขี้เข็บมันกัดแต่ไผก็พอ
กูว่าอาบน้ำ
อีตายกูตายไปแล้วตาย
เดี๋ยวพอท่านตายดอกอาบน้ำเนี่ย
อุ้ย พี่น้องก็จะหูจักรู้บ่รู้คืออยากอายเขาเจ้าแท้ อีหยังก็พี่
พอท่านตายดอกจะฝึกว่าตาย
อุ้ย เอา อยู่นี่บ้าให้ลาเพิ่นตัวนี้ เรียงตัวเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
มันแม่นก็เพิ่นว่าบ่หรอ
ไปบอกอีพ่อการใส่เกิน
ไปบอกพอกันใช้เลย
เฮ้ยเราบ่ทันได้ตื่น
หนูดังแล้วจ้าบัง
ดังย้อนหยังก็
บอกพอกันใช้ว่าหนูดังแล้วเพิ่นรู้จักหนูเมิดบัง
อุ๊ย
กูจักย้อนว่าอาบน้ำ
หนูจักว่าบ่อาบน้ำ
บ่แม่นสิได้ไปเล่นตลกซะบ่ยามมาเขาเจ้าคือหัว
อันเอาคือดำตรงกันเลย เปลี่ยนเลย
โอ้
เรียนระบบนั่นเลย
เล่นระบบนั่นล่ะพะนะ
แม่ดังเลย
แต่บ่เล่นก็คืออยู่ แต่บ่เล่นก็คือไปหน้าอยู่ เขาเฮ็ดผมฟูล่ะฟูโดยอัตโนมัติ
ตลกลงเบิดรถเดี๋ยวหนูเรียนเองจ้า
โอ้
เอาสินี่ไปว่ายางของคนหัวควรรถไหมครับ
ดังเลย ไปเปลี่ยนอยู่วงสองอะไรครับ
โอ้ยอยู่พุ่นบ่ต้องไปเป็นนางเอกดอก
แม่
เว้ย
ดำดงดำดงสอง
เอาปูสาดไปค่ะคุณพ่อ
กำลังปูจ้ะมันบ่ปูหลายมันดินทรายยันรถมันเดียว
เอาบ่
เนี่ย
บ่คือว่าฝนตกบ่
เมื่อคืนเนี่ยมันตกอยู่ตกประมาณเนี่ยแต่พอตกเนี่ยไปยากกว่านี้มันดินทรายมันผุ
แม่นอยู่แม่นอยู่
อันนี้มันตก
ไงอีหลีขนาดตกยังไง
เคยตัวหาทางเขาได้ ไม่เรา หนทางเขา
สวนกันก็บ่ได้เด้รถ
แม่นจ้ะมันต้องมันคันรู้จักได้คือทางผุนมันกว้างกว่าเรียกว่าเขาอันกู้สอแต่มาเขาฟัง
ฟังพุ่นบ่ค่ะ
แม่นฟังน่ะมัน ได้กว้างกว่าฟังนี่
โอ้ฝั่งนี้มันสิสอดหลังร้านฝั่งนั้นสิสอดหน้าร้าน
ห่านฟังนั่นหน้าห่าน
อย่าขี่มาทางพี่เด้อสวนกันบ่ได้เด้อรถ <laughs> เขาเจ้าหัวขวัญหยัง มีอะไรเป็นตาหัวนี่ ให้จื่อหลาได้เด้อคือเทิงร้านนี่งามเด้ งามแบบงามมาก จงภูมิใจ รถผู้ใดวะ ผีกระหางดง
ยังไม่ได้นอนเลยกับผีกับผีลง
ไม่นอน2 วันแล้วนะ เมื่อวานเธอก็ไม่นอนนะเมื่อวาน
วันนี้ยากกับถึงนกยูง
โอ
จอ้ดไม่ได้เนี่ยพ่อกัน
ย สั่งนกยุงมือว่านได้มือนี่
พ่อจอดไปนี่
นี่แหละพี่จอดเสียนี่เลย ค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ฝากไปที่ร้านขายบักไม้
เลือกได้นะคะ
แม่เอาบักม่วงให้หลานเนี่ยจ้ะ
ม่วงเลยค่ะม่วง
อุ้ย บ่แม่นบักม่วงบักสีดา
สีดาบวยบอก
สีดาสดสีดาสดจ้ะ เจอกันค่ะ